สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาคัดฟุตบอลกันครับ2ทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกนะฮะฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างบางตานะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยให้ฟุตบอลไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย5คู่ครับโดน1คู่นะครับทางด้านของกลาสโกเรนเจอร์เนี่ยไม่มานะครับคาราบักครับต้องบอกเลยนะฮะว่าบอกแล้วนะครับว่าแพ้ไม่ขาดนะครับก็จบที่3-2นะฮะลิเวอร์พูลครับครึ่งแรกนะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่ามาเต็มกราฟเลยครับจบที่6-1นะฮะโอลิมปิกมาร์เซยที่เราเนี่ยคาดการณ์กันไว้ว่าให้ไปสูงก็มาตามนั้นเลยนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับทางด้านของเอซีมิลานครับก็3-1กำชัยกันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลนะฮะ2ตัวที่เราเนี่ยคัดสรรกันมาให้นะครับทางด้านของโคโรนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของอาเบลไลป์ซิกคู่นี้เนี่ยจะลงทำการแข่งขันกันเวลาประมาณ 02:30 น.ครับสำหรับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับตูลูสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของโอลิมปิกลียงคู่นี้ค่อนข้างสวยครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับจะลงสนามกันในเวลา 3:00 นครับ สำหรับพี่ๆที่ว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกกันครับทักกันเข้ามาได้เลยครับ @ZDT8 นะครับเข้ามาวันนี้รับไปเลยครับเสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านแถมได้เข้ากลุ่มด้วยนะครับในกลุ่มของเรามีฟุตบอลสดตั้งแต่ตัวแรกของวันยันตัวสุดท้ายมีตัวเน้นตัววีชุดโครงการมีให้หมดเลยครับแถมเข้ามาวันนี้ได้ดูพิตตี้ไลฟ์สดด้วยนะครับตรงนี้นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าทางเราเนี่ยค่าน้ำดีที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับณเวลานี้นะฮะมีพี่ๆให้ความสนใจค่อนข้างเยอะมากๆในกลุ่มของเราตัวเน้นตัว V เราเข้ากันทุกวันครับมีตัวเน้นตัว V ชุดโครงการเราได้กันทุกวันนะฮะพี่ๆเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันคู่แรกนะฮะเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันครับโคโลนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของอาเบลไลป์ซิกครับเงื่อนไขของอาเบลไลป์ซิกวันนี้เนี่ยต้องมี1ประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานของโคโลนนะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างแย่เหมือนกันนะครับอยู่อันดับที่16ครับมีแต้มเพียงแค่18แต้มเท่านั้นเองนะครับสำหรับทางด้านของอาเบลไลป์ซิกตอนนี้รั้งอันดับที่5ครับมีอยู่46แต้มต้องบอกว่าผลงานแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเคยเจอกันมาแล้วเนี่ย10ครั้งนะฮะเป็นทางด้านของโคโลนครับที่เอาชนะทางด้านของอาเบลไลป์ซิกไปได้2ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกันใน3ครั้งอีก5ครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของอาเบลไลป์ซิกครับที่เอาชนะทางด้านของโคโลนมาได้นะครับสำหรับ5นัดหลังสุดในการเจอกันมาเนี่ยสำหรับอาเบลไลป์ซิกกับโคโลนเนี่ยเป็นทางด้านของอาเบลไลป์ซิกที่ว่าทำผลงานได้ดีกว่านะครับนัดล่าสุดเนี่ยทางด้านของอาเบลไลป์ซิกเนี่ยอัดทางด้านของโคโลนเนี่ยมา6-0เลยนะฮะสำหรับนัดล่าสุดในปี 2023 ครับสำหรับผลงานณปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับนะฮะต้องบอกเลยครับว่า 9 นัดในการเล่นในบ้านของโคโลนเนี่ยชนะมา 2 ครับแล้วก็เสมอไป 3 นะครับแพ้ไปอีก 4 ครับถือว่าผลงานตอนนี้ค่อนข้างย่ำแย่นะฮะทางด้านของเจ้าบ้านเลยนะครับสำหรับอาเบลไรซิกล่ะอาเบลไรซิกเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับต้องบอกว่าเกมเยือนของเขาก็แย่เหมือนกัน10 นัดในการเล่นเกมเยือนครับชนะไป3นะครับแล้วก็เสมอไป3นะฮะแล้วก็แพ้อีก4ครับต้องบอกว่าผลงานทางด้านของอาเบลไรซิกก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่ถือว่าคู่นี้ครับเป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันห้ามพลาดเลยนะฮะรอประตูที่3ได้เลย ไปสูงดีกว่าครับทำไมผมถึงบอกว่าให้ไปสูงเพราะว่าคู่นี้เนี่ยในการเจอกันมาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าประตูยืนพื้นที่3ประตูนะฮะ สำหรับตัวผู้เล่นนะฮะวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าทางด้านของโคโลนเนี่ยมีการบาดเจ็บถึง8ตัวเลยนะฮะอาเบลไรซิกครับมีอาการบาดเจ็บแค่1ตัวสำหรับโคโลนเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับส่วนทางด้านของอาเบลไรซิกวันนี้เนี่ยจะมาในแผน 4-4-2 ครับสำหรับวันนี้นะครับ1คู่นะฮะเด็ดดวงเลยนะฮะตรงนี้นะฮะหรือว่าตัวเน้น VP จากตูนตุงตะข่ายครับไปอยู่สูงทางด้านของอาเบลไรซิกครับ ไม่เจ็บแน่นอนครับรอประตูที่3ได้เลย สำหรับฟุตบอลคู่ที่2ครับไปลีกเอิงฝรั่งเศสครับตูลูสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของโอลิมปิกลียงคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างสวยนะครับวันนี้เนี่ยเงื่อนไขของเขาเนี่ยเปิดมาเสมอกันเลยนะฮะสำหรับตอนนี้ครับตูลูสเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าอยู่อันดับที่11ครับนะฮะมีอยู่29แต้มครับส่วนทางด้านของโอลิมปิกลียงครับวันนี้เนี่ยอยู่อันดับที่10ต้องบอกเลยนะครับว่ามีอยู่31แต้มนะครับตอนนี้นะฮะสำหรับคู่นี้น่าสนใจครับในการเจอกันมานะครับ10ครั้งเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะเป็นทางด้านของโอลิมปิกลียงครับที่เอาชนะทางด้านของตูลูสไปได้เลยครับ8ครั้งต้องบอกว่า8ครั้งเลยนะแล้วก็ยันเสมอไปใน2ครั้งนะฮะตูลูสเนี่ยยังไม่เคยชนะทางด้านของโอลิมปิกลียงได้เลยตั้งแต่ปี 2017 ถึงณปัจจุบันนะครับผมสำหรับผลงาน ของตูลูสในบ้านล่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับผลงานของตูลูสเนี่ยต้องบอกเลยนะครับแข่งในบ้านไปเนี่ยทั้งหมดใน9นัดนะฮะชนะไปเพียงแค่2ครับเสมอไปอีก4ครับแล้วก็แพ้ไป3ครับต้องบอกว่าผลงานของตูลูสณปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีนักนะฮะเพราะว่าชนะไปเพียงแค่2เองเน้นเสมอกันเน้นแพ้ซะส่วนใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของโอลิมปิกลียงนิดนึงครับ10นัดในการเล่นเกมเยือนเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ชนะไปเนี่ยในการเล่นเกมเยือนเนี่ยถึง7ครั้งนะฮะแพ้ไป3นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าโอลิมปิกลียงมีโอกาสชนะทางด้านของตูลูสเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ว่า นะครับมีอะไรที่สวยมากกว่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ครับทางด้านของตูลูสเนี่ยจะมาในแผน4ขออภัยครับ 5-4-1 นะฮะแล้วก็ทางด้านของโอลิมปิกลียงเนี่ยจะมาในแผน 4-3-3 นะครับสำหรับตัวผู้เล่นวันนี้เนี่ยหรือว่าสภาพความพร้อมเนี่ยต้องบอกว่า full team ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านของตูลูสเนี่ยมีการบาดเจ็บแค่2ตัว ส่วนทางด้านของโอลิมปิกลียงเนี่ยมีการบาดเจ็บ4ตัวนะครับแต่ว่าคู่นี้ครับมีอะไรที่น่าสนใจอย่างที่เราเนี่ยพูดกันไว้ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาเนี่ยสกอร์เนี่ยยืนพื้นที่2ประตูนะครับ10นัดในการเจอกันมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยครับ3ประตู3ประตู2ประตู3ประตู4ประตู5ประตู6ประตู4ประตูยืนพื้นครับที่2ประตูครับยังไงอีก1คู่ครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับตูลูสกับโอลิมปิกลียงครับไปอยู่สูงเต็มเวลาครับไม่เจ็บแน่นอนรอนับ3ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนิดหนึ่งครับว่าวันนี้2ตัวทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายเราไปทางไหนกันบ้างครับ1ครับทางด้านของโคโลญครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลา 2:30 ครับเจอทางด้านของอาเบลไลป์ซิกต้องบอกนะฮะว่าคู่นี้ไปอยู่สูงเต็มเวลานะครับไม่เจ็บแน่นอนครับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามีประตูกันเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับตรงนี้รอนับ3ได้เลยนะฮะอีกหนึ่งตัวครับทางด้านของฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับตูลูสนะฮะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของโอลิมปิกลียงคู่นี้ Head to Head ในการจัดการบอกเลยนะครับยืนพื้น2ประตูขั้นต่ำครับรอนับ3ได้เลย2ตัวทีเด็ดจากตูนตุงตะข่ายนะครับคัดกันเน้นๆนะฮะสำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลครับห้ามพลาดเลยครับเข้ามาอยู่กันในกลุ่มได้นะครับ @ZDT8 ครับบอกเลยนะว่าในกลุ่มของเราตัวเน้นตัว V ชุดโครงการครับเรามีให้กันทุกวันและที่สำคัญครับคือฟุตบอลสดครับตั้งแต่ตัวแรกของวันยันตัวสุดท้ายเลยผมรับประกันเลยนะฮะว่าเข้ามาเนี่ยมีแต่ได้กันได้แน่นอนแต่ว่าต้องหยุดให้เป็นเท่านั้นนะครับตรงนี้นะฮะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับคัดกัน2ตัวพอนะครับวันนี้นะฮะ2ตัวทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ